ในซีรีส์ Skibidi Toilet ของคุณดาฟักบูมนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะเกี่ยวกับตัวตนของเหล่า Skibidi Toilet นะครับนั่นก็คือขนาดของพวกเขานะเพราะว่าอย่างที่รู้กันเหล่า Skibidi Toilet เนี่ยเขามีมากมายหลายขนาดหลายไซส์ด้วยกันนะตั้งแต่ขนาดเล็กจิ๋วเท่าฝ่ามือไปจนถึงขนาดที่ใหญ่กว่าตึกก็ว่าได้นะซึ่งจากหัวข้อนี้เนี่ยคุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าขนาดต่างๆของเหล่า Skibidi Toilet เนี่ยถูกจำแนกแยกย่อยในวิกิออกเป็น สิบหก ขนาดด้วยกันนะครับและใช่แล้วครับเนื้อหาคอนเทนต์ของเราในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผม guywalker นะครับจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จาก Skibidi Toilet ในขนาดต่างๆทั้ง สิบหก ขนาดนี้นะซึ่งก็จะเรียงจากขนาดของ Skibidi Toilet ที่เล็กที่สุดเนี่ยไปจนถึงเจ้า Skibidi Toilet ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับแล้วหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนผู้ชมกดไลค์กับผมหน่อยก็แล้วกันนะเพียงแค่คนละหนึ่งไลค์เพียงเท่านี้นะครับผม guywalker ก็มีกำลังใจที่จะทำคลิปแบบนี้ต่อไปแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่ไซส์แรกของวันนี้ก่อนเลยนะครับเป็นไซส์ที่เล็กที่สุดของซีรีส์เลยก็ว่าได้นะซึ่งไซส์นี้เนี่ยถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ไมโครนั่นเองซึ่ง Skibidi Toilet ที่อยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับก็จะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า เมตรเพียงเท่านั้นนะส่วนตัวละครที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับตัวแรกเนี่ยก็คือเจ้า Micro Skibidi Toilet จาก อี พี ที่สี่ และ อี พี ที่หกนะซึ่งใน อี พี ที่สี่ นั้นเราจะสังเกตเห็นขนาดของเจ้าหมอนี่ได้ชัดเจนที่สุดนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเจ้าเอก Skibidi Toilet ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบ เลยนะครับซึ่งเจ้าหมอนี่ก็คือเจ้า Skibidi Toilet ตัวมีมที่คุณบูมเนี่ยใส่มาเซอร์ไพรส์ในไข่เฉยๆนะครับหากใครยังไม่รู้จักในไข่เนี่ยก็ย้อนกลับไปดูคลิปของผมได้นะผมได้ทำประวัติเกี่ยวกับในไข่เอาไว้ให้แล้วนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยหมวดหมู่ไมโครนี้นะครับก็จะมีตัวละครสองรูปแบบนี้เพียงเท่านั้นนะโอเค up size ให้ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับแล้วไซส์ที่ใหญ่กว่าไมโครเนี่ยก็มีชื่อเรียกว่า semi mini นะครับผมซึ่งมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ เมตรเพียงเท่านั้นนะแล้วตัวละคร Skibidi Toilet ที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่นี้เนี่ยก็คือเจ้า Parasitic Skibidi Toilet หรือก็คือเจ้าปรสิต Skibidi Toilet ที่เรารู้จักกันดีในช่วงเฟสแรกของสงครามนะครับซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยก็คือต้นแบบของปรสิต Skibidi Toilet นะครับที่โผล่มาหลาย อี พี เลยนะตั้งแต่ อี พี ที่ สามสิบ นะครับผมแถมเจ้าหมอนี่เนี่ยยังมีความสามารถพิเศษในการเข้าควบคุมร่างกายของเหยื่อนะอย่างที่รู้กันนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย Skibidi Toilet รูปแบบนี้ก็ถูกจัดการลงได้ง่ายๆนะครับด้วยปืนพลาสมาของเหล่า cameraman นั่นเองต่อไปครับขนาดที่ใหญ่ขึ้นไปกว่า semi mini เนี่ยก็คือขนาดมินิหรือว่าขนาด small นั่นเองซึ่ง Skibidi Toilet ในหมวดหมู่นี้เนี่ยเขาจะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เมตรแล้วตัวละคร Skibidi Toilet ที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่นี้เนี่ยก็มีหลายรูปแบบเลยนะครับแต่ผมจะยกตัวอย่างมาให้แค่สามตัวอย่างเพียงเท่านั้นนะครับตัวแรกเนี่ยก็คือเจ้า mini Skibidi Toilet นะซึ่งก็โผล่มาหลาย อี พี เช่นกันนะครับซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Micro Skibidi Toilet นะแต่ว่ามีขนาดตัวที่ใหญ่กว่านั่นเองครับส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็คือเจ้า Core Parasitic Skibidi Toilet นะครับจาก อี พี ที่หกสิบ สิบเก้า ซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยก็เป็นรุ่นอัปเกรดของ Parasitic Skibidi Toilet ในเวอร์ชั่นแรกนะครับแต่ว่ามันเนี่ยก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนักนะถูกจัดการตุยเย่ภายใน อี พี นั้นอย่างง่ายดายนะครับต่อไปครับ Skibidi Toilet ที่มีขนาดใหญ่กว่ามินิหรือว่า small เนี่ยก็คือ Skibidi Toilet ขนาด semi normalize นะครับมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตร แล้วตัวละคร Skibidi Toilet ที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่นี้เนี่ยก็มีเพียงแค่ตัวเดียวนะครับก็คือน้อง Camera Toilet หรือว่า Spy Camera Skibidi Toilet นะจาก อี พี ที่ สิบหก นะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็เป็น spy ของฝ่าย Cameraman นะที่ถูกส่งไปสอดแนมในฐานทัพของเหล่า Skibidi Toilet นั่นเองครับต่อไปครับไซส์ที่ใหญ่กว่าน้อง Camera Toilet เนี่ยก็คือไซส์ Normalize นะครับผมซึ่ง Skibidi Toilet หมวดหมู่นี้เนี่ยจะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่ง เมตรเพียงเท่านั้นนะแล้วตัวละครที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับตัวแรกเลยก็คือเจ้า Cat Skibidi Toilet เลยนะจาก อี พี ที่ สิบหก นะครับและสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากความนะผมคิดว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับโอเคตัวละครตัวถัดไปเนี่ยที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับก็คือเจ้า Hat Skibidi Toilet จาก อี พี ที่ สิบห้า และ อี พี ที่ ยี่สิบหก นะครับซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยมันเป็น Skibidi Toilet ที่ใส่หมวกนะเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยด้วยการจัดการตากล้องตกตึกตุยเย่ลงไปนะครับแล้วฉากการตายของมันก็ถูกตากล้องอีกคนนึงพุ่งเข้าใส่ตกตึกตุยเย่ไปเช่นกันนะครับเอาอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะก็คือเจ้า Police Skibidi Toilet ที่เราได้เจอกันไปใน อี พี ที่ เก้า นะครับซึ่งก็เป็นตำรวจโถส้วมธรรมดานะที่มีขนาด normalize นั่นเองต่อไปครับขนาดที่ใหญ่กว่า normalize เนี่ยก็คือขนาด semi medium นะครับซึ่ง Skibidi Toilet ในหมวดหมู่นี้เนี่ยจะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรเพียงเท่านั้นนะแล้วตัวละครที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่นี้ตัวอย่างตัวแรกนะครับก็คือเจ้ากริด Skibidi Toilet นะครับที่ก็โผล่มาไม่กี่ อี พี นะแต่ว่าตัวละครตัวนี้มีความสามารถในการต่อสู้สูงเป็นอย่างมากเลยนะเนื่องจากว่าโถส้วมของมันเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเป็นอย่างมากเลยนะแต่ว่ามันเนี่ยก็ถูกจัดการลงไปได้นะครับด้วยฝีมือของน้อง ที วี Woman และเมค Cameraman นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยโถส้วมของเจ้าหมอนี่นะครับก็ถูกนำไปใช้โดยพี่คริโตะของเรานั่นเองครับโอเค Skibidi Toilet ตัวต่อไปในหมวดหมู่นี้เนี่ยก็คือเจ้า Buzzsaw Car Skibidi Toilet จาก อี พี ที่ หกสิบเอ็ด เลยนะครับซึ่งเจ้าบอนนี่เนี่ยก็เป็น Skibidi Toilet ที่ติดล้อมาด้วยนะทำให้มันเนี่ยเคลื่อนที่ได้ไวนะครับแถมมีใบเลื่อยในการปาดแปดเหล่า Cameraman แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าหมอนี่ก็ถูกจัดการลงไปได้ด้วยปืน stun gun ของฝ่าย Cameraman นั่นเองครับอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับก็คือเจ้า Scientist Claw Skibidi Toilet ใน อี พี ที่ สิบแปด เลยนะที่เราเนี่ยจะได้เจอ Skibidi Toilet รูปแบบนี้หลายตัวเลยนะครับแต่ว่าพวกมันเนี่ยก็ถูกจัดการตุยเย่ลงไปนะครับด้วยฝีมือของฝ่ายพันธมิตรนั่นเองต่อไปครับไซส์ที่ใหญ่กว่า semi medium เนี่ยก็คือไซส์ medium นะครับซึ่งมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ สอง เมตรนะครับผมแล้วตัวอย่างตัวละคร Skibidi Toilet ที่มีความสูงขนาด medium เนี่ยตัวแรกนะครับก็คือ Jetpack Claw Skibidi Toilet จาก อี พี ที่ หกสิบ สิบสาม เลยนะครับซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยก็คือ Skibidi Toilet ที่มาพร้อมกับกรงเล็บและ jetpack เหมือนกับชื่อของมันเลยนะแถมมันเนี่ยได้โฮล่าโฮล่าใส่หลังพี่ Cameraman คนหนึ่งตุยเย่ขาดที่นะครับก่อนที่ภายหลังเนี่ยมันจะถูกพี่ Dark Speakerman จัดการตุยเย่ตามลงไปเช่นกัน ตัวต่อไปนะครับก็คือ jetpack Nail Gun Police Skibidi Toilet นะหรือว่าเจ้าตำรวจหัวส้วมที่ผมชอบเรียกนะครับซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยมันมาพร้อมกับเครื่องยิงตะปูยักษ์นะสามารถยิงตะปูที่เป็นเหล็กแท่งใหญ่ๆเนี่ยเข้าจัดการศัตรูได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าหมอนี่ก็ถูกจัดการลงนะครับโดยพี่ Large Cameraman นั่นเอง อีกสักตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าหมอนี่เลยเจ้าดีเจ Skibidi Toilet นะตัวละครขวัญใจด้อมส้วมหลายๆคนณตอนนี้นะครับแต่ว่าครั้งแรกที่มันปรากฏตัวออกมานั้นเนี่ยขนาดของมันนะครับก็ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ medium นั่นเองนะและหมวดหมู่ต่อไปนะครับที่มีขนาดใหญ่กว่า medium ก็คือขนาด quarter large นั่นเอง ซึ่งตัวละคร Skibidi Toilet ในหมวดหมู่นี้เนี่ยเขาจะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ สาม เมตรเลยนะครับแล้วตัวละครตัวแรกเนี่ยที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับก็คือเจ้ากิกี้จีซัส Skibidi Toilet จาก อี พี ที่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ถูกถอดแบบออกมาจากยูทูบเบอร์ชื่อดังเพนกวินซีโร่นั่นเอง แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ตัวละครตัวนี้เขาโผล่มาเพียงแค่ อี พี เดียวนะแล้วก็ถูก Speaker Woman จัดการตุยเย่ภายใน อี พี นั้นเลยนะครับตัวต่อไปนะครับในขนาด quarter large เนี่ยก็คือ Strider Skibidi Toilet เลยนะซึ่งเจ้าบอนี่เนี่ยเป็น Skibidi Toilet ขาแมงมุมนะครับที่มีปืนกลติดตั้งมาใต้โถส้วมไว้แถมมันเนี่ยมีบทบาทโคตรเยอะเคยโผล่มาเกือบ ยี่สิบ อี พี นะครับในอนาคตเนี่ยเราก็จะยังได้เจอตัวละครตัวนี้อีกแน่นอนนะครับผมอีกสักตัวหนึ่งนะครับในหมวดหมู่ quarter large เนี่ยก็คือเจ้า Chief Scientist Skibidi Toilet นะหรือก็คือเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ร่างจริงๆของมันนั่นเอง ซึ่งสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะด้อมส้วมน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับไอ้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เนี่ยและณตอนนี้นะครับตัวละครตัวนี้ก็ถูกจัดการตุยเย่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ก็เป็นว่าเราข้ามไปหมวดหมู่ถัดไปกันต่อเลย หมวดหมู่ที่มีขนาดใหญ่กว่า quarter large เนี่ยก็คือหมวดหมู่ของ semi large นะครับซึ่งตัวละครในหมวดหมู่นี้เนี่ยจะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ด เมตรเลยทีเดียว ตัวละครตัวแรกนะครับที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่นี้ก็คือเจ้าคาโมหรือคามอแฟก Skibidi Toilet จาก อี พี ที่ สิบแปด นะเป็นเจ้าคนโถส้วมลายพรางนั่นเอง ซึ่งใน อี พี นั้นเนี่ยมันได้เปิดตัวมาอย่างหล่อเท่นะครับโดยการสไลด์จัดการพี่ Large Cameraman แต่ว่ามันเนี่ยก็ถูกตัดบทจบลงไปแบบหล่อเท่เช่นกันถูก Titan Cameraman เหยียบแบนระเบิดตุ้มคาเท้าเลยนะครับตัวอย่างตัวที่สองนะครับในหมวดหมู่ semi large เนี่ยก็คือเจ้า Jetpack Impaler Skibidi Toilet จาก อี พี ที่ ห้าสิบแปด นะซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยในฉากเปิดตัวนะครับเราจะได้เห็นกับ jetpack ของมันที่ใหญ่เอามากๆเลยนะอีกทั้งมันเนี่ยยังมาพร้อมกับใบเลื่อยและแขนกลเหล็กนะครับที่เสียบร่างกายของฝ่ายพันธมิตรเอาไว้เต็มไปหมดเลยนะแต่ว่ามันเนี่ยก็ถูกจัดการลงภายใน อี พี นั้นนะครับด้วยฝีมือของพี่ Titan Speakerman หลังจากที่ถูกช่วยดึงปรสิตออกมาได้สำเร็จแล้วนะครับตัวอย่างอีกสักตัวหนึ่งนะครับในหมวดหมู่ semi large นะก็คือเซน Skibidi Toilet นะครับหรือว่าเจ้าคนโถส้วมนักบุญจาก อี พี ที่ สิบ นั่นเองนะซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยเขามาพร้อมกับวงแหวนเทวดาไว้แล้วก็สามารถจัดการ Cameraman ไปได้ด้วยการกลืนทั้งเป็นนะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยใน อี พี เดียวกันนั้นนะครับมันก็ถูกดึงชักโครกตุยเย่ลงไป หมวดหมู่ต่อไป นะครับไซส์ที่ใหญ่กว่า semi large ก็คือไซส์ large เลยนะซึ่งมีขนาดเฉลี่ยอยู่ที่ สิบ เมตรเลยทีเดียว ตัวอย่างตัวละครตัวแรกนะครับที่อยู่ในหมวดหมู่นี้ก็คือ large Skibidi Toilet เลยนะซึ่งเป็นเจ้าคนโถส้วมไซส์ large นั่นเองที่โผล่มามากมายหลาย อี พี นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะมีแค่ขนาดเท่านั้นที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขานะครับตัวอย่างตัวถัดไปเนี่ยในหมวดหมู่ large ก็คือเจ้า Bomber Plant Skibidi Toilet จาก อี พี สิบสอง และ หกสิบสาม นะครับผมซึ่งเจ้าบอนนี่เนี่ยก็เป็น Skibidi Toilet ที่บรรทุกปรมาณูเอาไว้หย่อนใส่ศัตรูมาหลายลูกเลยนะครับปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยใน อี พี สิบสอง แล้วก็ถูกจัดการลงไปด้วยฝีมือของ Titan Cameraman ใน อี พี สิบสาม นั่นเองครับอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับในหมวดหมู่ large ก็คือเจ้า Astroland Astro Toilet เจ้าเดิมของเรานะครับหรือว่าเจ้าคนโถส้วมจานบินตัวแรกนั่นเองนะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะด้อมส้วมทุกคนนะครับเพราะว่ามันมีความกวนเป็นอย่างมากเลยแต่ณตอนนี้เนี่ยก็ยังจัดการมันยังไม่ได้อีกด้วยนะครับเคยโผล่มากวน Titan Cameraman ถึง สอง ครั้งนะครับแล้วก็จากไปโดยที่ Titan Cameraman เนี่ยไม่สามารถจัดการมันได้เว้ยแถมที่น่าเจ็บใจที่สุดเนี่ยก็ใน อี พี ที่ ห้าสิบห้า เลยนะครับที่มันเนี่ยได้ดึงความสนใจของ Titan Cameraman ไปได้ทำให้เจ้า Skibidi Toilet หัวกะโหลกเนี่ยสามารถจัดการรถถังพลาสมารุ่นล่าสุดนะครับที่จะเอาไปช่วยเหลือ Titan Speakerman พังลงไปต่อหน้าต่อตานั่นเองไปหมวดหมู่ถัดไปกันต่อเลยนะครับไซส์ที่ใหญ่กว่า large เนี่ยก็คือไซส์ Quarter Giant นั่นเองซึ่งตัวละครในหมวดหมู่นี้จะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้า เมตรเลยทีเดียวนะครับยกตัวอย่างตัวละครตัวแรกนะก็คือเจ้าไมเคิลแจ็คสัน Skibidi Toilet จาก อี พี สิบเก้า และ เจ็ดสิบสอง เลยนะครับซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยก็ถูกถอดแบบมาจากไมเคิลแจ็คสันราชาเพลงป๊อปในตำนานนะครับแถมวีรกรรมของมันเนี่ยมันสามารถจัดการฝ่ายของพันธมิตรนะครับไปได้หลายคนเลยนะในฐานทัพรวมไปถึงพี่น้องกรีนซูดนะครับก็ถูกเจ้าหมอนี่จัดการตุยเย่ลงไปเช่นกันซึ่งก็ไม่รู้ว่าตุยเย่จริงหรือตุยเย่ปลอมนะครับตัวอย่างตัวถัดไปเนี่ยก็คือเจ้ามาเฟีย Skibidi Toilet เลยนะที่โผล่มาครั้งแรกเนี่ยใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับแล้วก็ถูก Titan Speakerman ตบหน้าดังเพี้ยเลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโผล่มาอีกครั้งนะครับก็ใน อี พี สิบเจ็ด ก็ยังถูกตบหน้าดังเพี้ยเหมือนเดิมเลยนะครับตัวอย่างอีกสักตัวหนึ่งนะในหมวดหมู่ Quarter Giant ก็คือเจ้า Fast Armored Skibidi Toilet นะครับหรือว่าเจ้า Giant Rocket Skibidi Toilet นั่นเองซึ่งตัวละครตัวนี้ก็โผล่มาสองครั้งนะครับ อี พี ที่ สิบสี่ และ อี พี ที่ ยี่สิบ ซึ่งมันเนี่ยก็เป็น Skibidi Toilet ที่มีโถส้วมแปลกประหลาดมากๆตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จบชีวิตลงนะโดยการพุ่งเข้าใส่ Titan Cameraman นะครับคามิกาเซ่ตัวเองตุยเย่ลงไปและกับการบาดเจ็บสาหัสของ Titan Cameraman นะครับผมแถมมันเนี่ยก็คือตัวการที่ทำให้ Titan Cameraman หายไปนานถึง สามสิบ อี พี เช่นกันหมวดหมู่ต่อไปนะครับหมวดหมู่ที่มีขนาดใหญ่กว่า Quarter Giant ก็คือหมวดหมู่ของ Semi Giant นั่นเอง ซึ่งหมวดหมู่นี้เนี่ย Skibidi Toilet จะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม เมตรด้วยกันนะครับ ตัวอย่างแรกเนี่ยก็คือเจ้า Jetpack Buzzsaw Skibidi Toilet จาก อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยก็โผล่มาครั้งเดียวนะครับใน อี พี นี้เลยนะ เป็นตัวละครที่มาพร้อมกับแขนเลื่อย แถมมันเนี่ยยังสามารถปาดแป้ลำโพงของไททันทีวีแมนจากข้างหลังได้สำเร็จนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเลย มันก็ถูกไททันทีวีแมนจัดการตุยเย่ลงไปนะ ตัวอย่างตัวที่สองนะครับก็คือเจ้า Blade Wielder Strider Skibidi Toilet จาก อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด เลยนะ แต่เอาจริงแล้วเนี่ยมันปรากฏตัวครั้งแรกก็เหมือนจะใน อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด นะ แต่ว่าใน อี พี นั้นเนี่ยมันไม่ได้มีบทบาทอะไรนะครับ ซึ่งเราจะเห็นมันชัดๆอีกทีนึงเนี่ยก็ใน อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด เลยนะ เจ้าหมอนี่เนี่ยมาพร้อมกับแขนดาบทั้ง สี่ แขนนะครับ แถมมันยังได้ปาดแป้เสียบดาบทะลุร่างของไททันคาเมล่าแมนใน อี พี นั้นนะ แต่ว่าไททันคาเมล่าแมนเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ ก่อนที่พี่แกจะจัดการไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ยตุยเย่ขาดที่ครับ ตัวอย่างตัวสุดท้ายนะครับก็คือเจ้า Quad Laser Skibidi Toilet จาก อี พี ที่ เจ็ดสิบ นะที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ Semi Giant นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ยก็มาพร้อมกับลำกล้องเลเซอร์ถึง สี่ ลำกล้องนะ ซึ่งมีอานุภาพในการทำลายล้างสูงนะ แต่ก็เสียดายนะครับที่มันเนี่ยบังเอิญมาเจอกับไททันทีวีแมนนะครับถูกปาดแป้ตุยเย่คา อี พี นั้นเลยนะ หมวดหมู่ต่อไปนะครับขนาดที่ใหญ่กว่า Semi Giant ก็คือขนาด Giant นะครับผม ซึ่งตัวละครในหมวดหมู่นี้ก็จะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม เมตรเลยนะ แล้วตัวอย่างตัวละครตัวแรกที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับก็คือเจ้า Flamethrower Skibidi Toilet นะครับจาก อี พี ที่ ห้าสิบ นะครับหรือก็คือไอ้เจ้าคนโถส้วมที่สามารถพ่นไฟได้นั่นเอง ซึ่งมันเนี่ยก็โผล่มา อี พี เดียวนะครับใน อี พี ที่ ห้าสิบ โผล่มาบุกฐานทัพของฝ่าย Cameraman นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ถูกจัดการตุยเย่ลงไปได้นะครับด้วยฝีมือของพี่ไททัน Cameraman ร่างอัปเกรดนั่นเองครับตัวอย่างตัวที่สองนะครับก็คือเจ้า Giant Camouflage Skibidi Toilet จาก อี พี ที่ สามสิบสอง เลยนะหรือว่าคือเจ้าคนโถส้วมลายพรางตัวนี้เลยนะครับซึ่งมันเนี่ยก็มีขนาดตัวที่ใหญ่มากๆเลยเว้ยแต่ว่าใน อี พี นั้นเนี่ยมันได้โผล่มาต่อสู้กับพี่ไททัน Speakerman นะครับซึ่งก็ถูกจัดการตุยเย่ลงไปแบบไม่ยากเย็นนักนะไปที่หมวดหมู่ต่อไปกันต่อเลยนะครับหมวดหมู่ที่มีขนาดใหญ่กว่า Giant เนี่ยก็คือหมวดหมู่ของ Semi Titan นะครับหรือว่า Extra Giant นั่นเองซึ่งตัวละครในหมวดหมู่นี้เนี่ยก็มีส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้า เมตรเลยทีเดียวซึ่งตัวละครตัวแรกเนี่ยที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับก็คือเจ้า Detenor Astro Toilet ร่างอัปเกรดนะซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยด้อมส้วมก็รู้จักกันดีนะครับถึงความกวนความแข็งแกร่งนะซึ่งล่าสุดนี้เนี่ยตัวละครตัวนี้นะครับได้ไปต่อสู้กับจีเหลี่ยมก็ถูกจีเหลี่ยมเนี่ยใช้เหลี่ยมนะครับทำให้มันเนี่ยพลาดท่าเกือบถูกจัดการตุยเย่ไปแล้วนะแต่ว่าเพื่อนของมันเนี่ยสามารถโผล่มาช่วยเอาไว้ได้ทันนั่นเองตัวอย่างตัวที่สองนะครับในหมวดหมู่ Semi Titan นะก็คือเจ้า Triple Skibidi Toilet จาก อี พี ที่ สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ สิบเก้า นะครับซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยเป็น Skibidi Toilet ที่มีโถส้วมติดกันสามโถนะครับทำให้มันเนี่ยมีสามหัวนะโผล่มาต่อสู้กับไททัน Cameraman นะครับแต่ก็ถูกจัดการลงไปได้นะใน อี พี ที่ สิบเก้า นั่นเองอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับในหมวดหมู่ Semi Titan นะก็คือเจ้า Flying Quad Launcher Skibidi Toilet จาก อี พี ที่ ห้า สิบเอ็ด นะครับซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะเพราะว่าเราได้ พี โอ วี เป็น Titan Cameraman เว้ยและในจังหวะที่พี่แกเนี่ยได้บินไปต่อสู้กับ Skibidi Toilet กลางอากาศนะครับใช่แล้วครับหมอนั่นก็คือเจ้า Flying Claw Launcher Skibidi Toilet นั่นเองซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยก็มีความถึกอึดทนเป็นอย่างมากเลยนะกว่าจะจัดการตุยเย่สนิทลงไปได้เนี่ยก็กินเวลาพอสมควรเลยนะครับไปที่หมวดหมู่ถัดไปกันต่อเลยนะครับเป็นหมวดหมู่ที่มีขนาดใหญ่กว่า Semi Titan ก็คือหมวดหมู่ของไททันนะซึ่งมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เมตรด้วยกันตัวแรกเนี่ยไม่ต้องพูดมากนะครับไอ้เจ้าจีเหลี่ยมนั่นเองที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่นี้นะซึ่งตัวละครตัวนี้มากไปด้วยเล่ห์มากไปด้วยเหลี่ยมนะครับและตอนนี้เนี่ยซึ่งก็ยังไม่มีใครสามารถจัดการมันได้อยู่หมัดนะเหลี่ยมเยอะซะเหลือเกินนะครับตัวอย่างตัวที่สองเนี่ยก็คือเหล่า G Clone ทั้งหลายจาก อี พี หกสิบเจ็ด และ หกสิบแปด นะครับซึ่งไอ้เจ้า G Clone เหล่านี้เนี่ยก็มีหน้าตาเหมือนกับจีเหลี่ยมนะแต่ว่าไม่ใช่ตัวจริงนะครับจะมีอาวุธมี option เสริมที่แตกต่างกันออกไปนะอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ Skibidi Toilet ขนาดไททันเนี่ยก็คือเจ้า Octopus Strider Skibidi Toilet จาก อี พี ที่ สี่สิบสี่ เลยนะซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยก็เปิดตัวมาได้อย่างหล่อเท่นะครับด้วยขากลของมันนะแต่ว่าก็ถูกไททัน ทีวีแมนจัดการตัวเย่ลงไปอย่างง่ายดายนะครับมาถึงหมวดหมู่สุดท้ายแล้วนะครับหมวดหมู่ที่มีขนาดใหญ่กว่าไททันและใหญ่ที่สุดในซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับก็คือหมวดหมู่กาแกนทัวนั่นเองและใช่แล้วครับตัวละครที่ใหญ่ที่สุดในซีรีส์นี้เนี่ยก็เป็นใครไปไม่ได้เว้ยก็คือเจ้า Scientist Toilet Mech หรือว่าหุ่นยนต์ของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั่นเองครับซึ่งเรื่องขนาดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยมันใหญ่สุดจริงๆนะครับไม่มีตัวไหนใหญ่กว่าเจ้าหมอนี่อีกแล้วนะซึ่งมันเนี่ยก็มาพร้อมกับ option การต่อสู้เยอะแยะมากมายนะครับมีทั้งลำโพงมีจอทีวีมีปืนยิงกดมีอะไรหลายอย่างนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ถูกจัดการลงไปได้ด้วยฝีมือของพี่ไททันทีวีแมนนั่นเองครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขนาดต่างๆของเหล่า Skibidi Toilet นะเรียกได้ว่ามีมากมายหลายไซส์ให้เลือกรับชมกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยคิดเห็นกันอย่างไรผมพลาดตรงไหนไปบ้างหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนวันนี้ผม guywalker คงหมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ